เอ๊ะ จ๊ะเอ๋
ไหนแม่เบิ่งให้
ปะดัมปะปะปะดัมปะ อุ้ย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  ฮ่า เนี่ย เอาเพลงอะไรเอาเพลงนี้ก็ได้ลูกเพลงนี้ก็ได้ เพลงนี้เนี่ยโอ้ยพ่อชอบมาแต่ก่อนแต่ก่อนพ่อเราประกวดได้เพลงนี้พ่อไปเราประกวดอยู่อยู่โรงเรียนกันทราลูกเอ้ยกันทราลักษ์ พ่อไปร้องประกวดเพลงนี้แหละ พ่อได้อันดับสาม โอ้ เอาลองลองกับพ่อลองกับพ่อ เขาชื่ออะไรบอกกันได้ไหมคนดี คนนี้ใช่ไหมที่เคยทอดทิ้งเธอไป เธอยอมให้เขากลับมาลึกซึ้งทำไม ก็รู้ใช่ไหมเพราะรักรักเขา จึงยอม เนี่ยโอ้
หลายเห็นบ่ว่าจะโกนแมงหนวดใส่ สิไปเลือกตั้งเลย
เลือกตั้งยัง
แต่ผู้ใหญ่เด้
ไผเกาะ
รถในร้านไม่ก็ออกไปตี ออกมันสิมาหยาเขาอีกราคาพ่อเขาอีก แล้วรถไปส่งไอ้ทุนไปหาพ่ออยู่ แม่เขาอย่างเป็นกีตลกเนาะจักรยานเนาะพ่อที่ จ้างลิ้นแล้วเนาะ มันเป็นสีเล็กอยู่ในตาดำ
โอ้ หอมขนาด อืม มากินข้าวเที่ยงบัด โอ้ยเนื้องามด้วย กิน จั่งซี้ ผักขาดเนาะ โอ้ได้ผักขาดนำเลย
บ่มีเราหาเนี่ย
หายากซุมื้อ
มันบ่มีแนวมัน
เห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีบ่มีมองเก็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังจังๆเจ็บปานถึงตีทาง ทางปานที่บา คิดว่าเขาสิอำพร
ใหญ่ คือมุมที่บรรหารยืนนี่กับมุมที่อัครพลยืนนี่แสงนี่ส่อง ตาบรรหารเต็มๆเลยนะครับ ทุ่มไกลได้ อันตรายเลยครับนี่ครับทุ่มไกลมาจริงๆด้วยครับ นะครับมาก่อนครับราชาวานอนแล้วสาดมาลูกนี้โอ้โห ยังไม่มีอะไรครับธนกฤษโยนเบิ้ลมาให้กับทาง
จำแม้แต่เสียงสุดท้ายและเสียงลมหายใจ ก็ยังจำได้ดี คำที่เคยพร่ำก่อนลาและทุกวินาทีในทุกความเป็นไป
ฟังแล้ว เฮ็ดการบ้านเฮ็ด
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยัง
ใจสิขาด ความเยือกเย็นกินใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังคืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกว่าน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ และชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ
ไหนถ่ายได้ไหมไม่รู้
สิงโตเหรอ สิงโตเหรอ
ด้วยให้พ่อดูด้วย
วิดีโอ
เจ้าของคือบ่เฮ็ดตาใหญ่ซั้น ไปเฮ็ดตาหีบเฮ็ดหยัง
นี่ดูเพื่อจะหลับ อย่าห้องให้แมวโพงสิโจกหำ เจ้านอนคำแมวโพงสิโจกแก้ม ในใจเคยเอาลา ที่ฟื้นขึ้นมา เธอคนเดียวเธอคือนางฟ้า ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างอยู่เดินเพื่อใจ ให้รู้ว่าใจ จริง จากดวงใจ เธอเพียงคนหมาย เธอคือ เมนูวันนี้ เมนูอะไรครับอุ้ยอย่างยังไง เมนูวันนี้ อย่างปลาเข็งไงครับ ปลาเข็งไงปลาเข็งไง สามตัวโล นี่ ปลาหมอ พัน ใบโพตัวนี้ครับ สามตัวโล พริกดูๆเอา ทานแห้งครับ เนี่ย สิบวิพริกทีหนึ่ง สิบวิพริกทีหนึ่ง นี่ นับเอา กว่าจะหลับได้ เรียบร้อย หลับแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะ แสบตาพอต้องปิดไฟแล้ว
อ้าย มิจู
กินอะไรครับ กัปตันจะกินอะไรลูก กินอะไร <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ
ง่วงบ่ลูก เพิ่นอยากเฮ็ดติเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดปากคือติเนาะ
เว้ย
ครับผม ครับพ่อครับ พ่ออยู่ไหนครับ พ่อคุยกับกัปตันไหม กัปตันอยู่นี่นะ ครับ ครับผมครับ ครับผม ครับผม อืม
กัปตันครับ กัปตันครับ จ๊ะเอ๋กัปตันครับ จ๊ะเอ๋ กัปตันครับ กัปตันครับ กัปตัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต้อนรับคณะกฐินกันนะคะ คุณยายเต้นเลย คุณยายเต้นเลย นี่นะคะ ชาวบ้านหนองแวงยินดีต้อนรับคณะกฐินทุกท่านนะคะ อ้าวยาวยาวไม่ยายยาว ทาก้อนทาก้อนทาก้อนเอายาวไปเลย เต้นทาเลย เต้นทาเลย นี่นะคะ คุณยายเต้นเลยนะคะ สนุกสนานต้อนรับคณะกฐินจากกรุงเทพมหานครนะคะทุกคน
อย่าลืมเอาติ๊บมาฝากสามขวดเด้
<laughs> ยายบอกว่าขอน้ำฟองสามขวดนะคะนี่ มาแล้วมาแล้วถาก่อนอย่าท่านเป่าอย่าท่านเป่าคนมามาท่านตีกัน นะคะ อันนี้เป็นขบวนกฐินนะคะทุกคน ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ กันยาวๆเลยนะคะ เอ้ยใส่เสือหวานเห็นเนาะเอาเอาเต้นนะยาวๆนะเอ้ยเสือหวานเห็นเนาะ อันนี้นะคะคณะกฐินชาวบ้านหนองแวงยินดีต้อนรับนะคะทุกคน ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม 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 ไม่กินเงียบปิ๊บ โอเค
กันเนาะเอ
เพี้ยน
อเพื่อนเพื่อนโอ้
คน
อีเมีย
คนบ่มีแขวออกกันตะเนียว
เออ ดี
อีเมียว่าเพี้ยน
แม่นบ่
เพี้ยนไม่อยากเรียนเป็นภาษามา
ผู้ใหญ่เป็นภาษาไม่ใช่หวีอยู่เนาะ สิเห็นบ่
ว่าได้บวชให้แล้วเนาะ
หืม เฝ้าใหญ่เด้อ
เออ
เฝ้ามาบวชน้ำแม่กลัวจัง
กัปตันกัปตันครับชอบเพลงนี้บ่ ชอบเพลงนี้บ่ ชอบเพลงนี้บ่ลูก นี่ นะ กัปตันหน่อย ดื้อดื้อดื้ออ่า อ่ะลอง เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรัก
คร
ให้หลงัไหล
บ
เธอเร่าร้อน
ครับผ ม
เหมือนดังไฟ
ครับผ
ฉันคลั่งไคล้
ม ว่ายังไงครับ
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองริมชิมได้ไหม ขอกินสักนิดจะได้ไหมจะได้หัวเป็นคู่ใจ ตกตะลึงสะสงของเอวแม่เอ๋ยเย้ายวนชวนให้ฝันลำพึงลำพันแม่เอ๋ย โอ้ เอ้าเอ้าเอ้า อ้า พ่อยอมแล้ว อ๋อพ่อยอมแล้ว เออ พ่อยอมแล้วอ้า โอ้ย มีปลาปะล่ะ
โอ้ยจักแล้วบุ้งไหม กบที่นี่ต้นใหญ่ต้นถูกจำจำได้กี่
น้ำบกปะล่ะ
งามงามมีคน
น้ำจะใสสิวะ
อืม
นี่บอกเครื่องเฟื่องไอ้พ่อลุงที่พ่อลุงอัดให้
เออมีตัวเขาอาจจะตัว
อัดแล้วไปแล้วนั่น ไฟที่พ่อคนให้คนมาได้เท่านี้
ว่าก็มากับคนเลยแล้ว
เฮ้ย
คือให้ยวงนี่แหละรักสมุนเห็นอยู่ดอก
อัดแล้วแล้วนี่โอ้ต้องคนต้องกล้องเพื่อได้อัด
มันก็เพิ่งก็ก็บ่ได้
อืม
อืมเขามองแตก
หกตัว
เดี๋ยว
ว้าย ขาดซะเนาะ
คัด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 
แต่อีหยังนั่น
แต่ตากับสีมาหัวเดี๋ยว
มองงัวมองงัว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้แม่ก็ได้เอา
อันไหน งัวตัวน้อยเห็นบ่
มื้อใด
บ่ทันนั่นสิไปกับทีมงานครับ
บ่อาจสิไปมื้อวันเสาร์ดอกก็สิถาม
ย่างเขามานำ ย่างมัน พักไป เรื่องไปใส่อันนั้น นะไปมา
ฮ่าฮ่า งานลาดก็บ่เสียงานหลวงก็บ่ขาดงานลาดก็บ่เสียบ่จังซี่ หืม
ไปไปตอบเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกัปตันเฮ้ย
เนี่ย
กัปตันทำอะไรลูกโอ้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อ่ะจีจีจี
พ่อจะพาไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวอะไรลูกไปไหนดี
พ่อจะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปให้ถึงบางกอก
ไปไหนดี ต
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอก
ี เน่ เน่ นี่ โอเคครับ
โอ้เกี่ยว
ผมตายเบาเรื่อง
ยังคิดฮอ
เอ็นอันนี้เนาะ
ห้อยหา
ตรงดินฟ้ามันมีเนาะ ว่านี่
อ้ายผู้อยู่ทางนี้ฮักยังคงบ่แห้งเอียนแต่ก็เบิดปัญญาเปลี่ยนคิงน้องจากขี้เถ้า
อืม เดี๋ยวเลย
เจ้าผู้อยู่ทางคุณคือสิอุ่นบ่อูกเอาแม่นฟ้าดินพรากเขาใจอ้ายก็ยังเป็นเจ้า
พูดดิบละ ขนาดเลย
คำลา
บิ๊กบิ๊กเดินมานี่บิ๊ก เดินมา บิ๊กเลย
ผู้อยู่ทางนี้ฮักยังคงบ่แห้งเอียนแต่ก็เบิดปัญญาเปลี่ยนทิ้งน้องจากที่ท้อเจ้าผู้อยู่ทางคุณ
นี่นี่ นี่นี่ โอ้ อือหือ
คือสิอุ่นบ่อูกเอาแม่นฟ้าดินพรากเขาใจอ้ายก็ยังเป็นเจ้า
หาเนี่ย
คำลา
กดหยุดเลย
นี่ เอ๊ะเสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไร เสียงอะไรเมื่อกี้ นี่ เสียงใครทำอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไรลูกเสียงอะไร เสียงอะไรครับ
ไหนล่ะมันมานี่เออ เออ เอ้ย
มีหยังมาเป็นเพื่อนอีกแล้ว
เพื่อนตั้งเมื่อวานเนี่ย อืม
ลองขึ้นมา อีกห้านาทีค่ะ อดทนค่ะ อาจ๋า บอกแอเร็วๆอีแอ อีแอเอ้ย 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 อืมเออมันอีแออีแอ
คือคน
เอ
หักจริง
อ เอาไหมลูก
ติงลิงติงตาใสปิงลิงปันตาแมวซื่อๆแบวแบวอีหลีแล้วให้กว่าเสือบ่เอาหูตรงไผเตือนว่าเป็นเหยื่อบ่เคยเสือคำเว้า ไผ จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังจังๆเจ็บปานถือตีนทางอุกอังปันผีบา คิดว่าเขาสีคำฮอนอ่อนวอนด้วยหยดน้ำตา เขาหอดบ่หัวซาเงาหน้าแม้แต่น้อยยามใดมึงสีซองสอด เขาหอดบ่แค่จักน้อย ใส่สมองน้อยน้อยๆคิดมึงคักคักๆเขายังหักมึงบ่
ตื่นมาอยากได้โมบายเลยเหรออู้อยากได้โมบาย อู้อยากได้โมบายเหรอ หรืออยากกินอะไร นี่นี่นี่
เอาเต็มปูรูเลย เต็มหัวเลย
บ่เอาสิก่อนเดี๋ยวกูส่งให้ไปดอก
อ๋อก็มันกับขยาวสามอะเนาะ
มันเหลือกูสิให้ดอก
ตะอันนี้ตึงดุย
โอ้ย
อันนี้ตึงดุย
เขาก็เล่นก่อน
อันนี้ตึง
แล้วก็บ่หายได้ตื่นว่าปกติหิวเลยไอ้ไอ้เลยได้
กันนิ้วละไอไอ อันนั้นดึงดุย
ไม่ได้หายเขา
อันนี้ดึงดุย
เขาลืมตาเฉยๆแต่เขาไม่ได้
อ่าจะจะหา
ยังไม่
ตัวกลัวมันสิกิน
บ่ละลาหูอยู่แต่ว่า
อันนี้เงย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 
แปดซื้อบ่ได้หลายนะก็ตามประมาณนี้นะ
มื้ออื่นไปฉีดยาจังไดบ่นี่โอ้ยสิบ่บ่เงียบ
โอ้ยฉีดยาได้ก็ได้
ก็จะเป็นอะไร
เขาเป็นหยังลูกเนาะ
แยกโมง
บาย
เขาแข็งแรงกว่านี้
ไปบายย่ำไปบายโมงบายสอง
เออเอามาสองใบสามใบโอ้ย เอาตัวนี้แหละเอา
หนูชอบเซตนี้บ่ลูก
สาม นี่เลยเซตนี้เลย
หรอ
อะไรนี่เลขอะไรบ้าง สองสองอะไรลูก สองเลขสองเลขอะไรอีก สองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์อะไร สองศูนย์อะไรสองศูนย์สองศูนย์เจ็ดเอสองศูนย์เจ็ดเอ
ไอ้ไม่อยู่
กัปตันให้สองศูนย์เจ็ด
นะ แม่แอนหน้าเหลี่ยม แต่ตัวเองไม่ได้หน้าเหลี่ยมนะตัวเองหน้ายาวเหมือนแม่เหมียวไหม
กัปตันจับได้ สองศูนย์เจ็ด
แม่แอนหน้าเหลี่ยมใหญ่นะ
กัปตันจับได้สองศูนย์เจ็ด
แต่หนูหน้าตุ๊บ เกี่ยวกับข้อกู
<laughs> ได้ละร้อยหนึ่งว่าซั่น